คาวีเป็นชื่อตัวละครในนิทานพื้นบ้านที่เล่ากันแพร่หลาย เพราะเป็นเรื่องในปัญญาสชาดก ซึ่งพระสงฆ์เผยแพร่สู่สังคม ในสมัยอยุธยามีการนำไปร้อยกลองชื่อว่า เสือโคคำฉัน และในรัชกาลที่สองทรงพระราชนิพนธ์เป็นบทละครนอก คาวีมีบทบาทคู่กับหนวิชัย เดิมเป็นลูกโคและลูกเสือ ฤาษีได้ช่วยชุบตัวให้เป็นมนุษย์ และถอดดวงใจใส่ในพระขรรค์คนละเล่ม มิให้ใครทำลายชีวิตได้ ต่อมาเมื่อแยกจากกัน ได้แลกดอกบัวเสี่ยงทาย หากใครมีอันตรายจะได้ช่วยเหลือกัน ซึ่งหนวิชัยก็มาช่วยคาวีไว้ได้ โดยปลอมเป็นฤาษีทำพิธีชุบตัวท้าวสันนุราช แล้วผลักลงในกองไฟ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย